สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างนะครับ ได้ตัวเดียวเน้นๆนะครับมาเฉพาะสองหลักนี้เท่านั้นนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับก็ไม่ได้เจอกันหนึ่งวันนะครับผมติดธุระก็เลยไม่ได้ลงสูตรให้เลยนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนำสูตรใหม่ เอามาลงให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูนะครับเผื่อใครจะชอบสูตรนี้นะครับซึ่งมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับมาเฉพาะหลักสิบบน หรือหลักสิบล่างนะครับดังนั้นสูตรนี้ไม่ต้องไปมองหลักอื่นนะครับเน้นสิบบนกับสิบล่างเท่านั้น มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสี่คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับสูตรที่สองใช้หน่วยบนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกเก้าคงที่ก็ได้ตัวเดียวเช่นกันนะครับสูตรที่สามใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักพันสองครั้งนะครับบวกหน่วยล่างบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกแปดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับตอนแรกว่าจะลงสักสูตรเดียวก็เดี๋ยว เกิดกลัวจะเลือกผิดนะครับก็เลยเลือกมาสามสูตรนะครับหวังว่ามันน่าจะมีติดบ้างนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกแปด เจ็ด สาม เจ็ด สามนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดสูตรที่สองได้เลขเจ็ดสูตรที่สามได้เลขเจ็ดนั่นก็หมายความว่าเลขเจ็ดนะครับ มันจะมาแค่สองหลักนี้เท่านั้น มาหลักสิบบนหรือหลักสิบล่างมาดูว่ามันเข้าทางไหนนะครับ งวดแรกนะครับ เลขเจ็ดใช่ไหมครับมาทั้งสิบบนมาทั้งสิบล่างถูกเป็นงวดแรกนะครับนี่สิบ เป็นเลขเจ็ดนะครับ ทั้งสามสูตรก็ได้เลขเจ็ดเหมือนกันหมดเลยนะครับดังนั้น คุณก็ต้องเอาเลขเจ็ดไว้ที่หลักสิบอย่างเดียวนะครับงวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าสูตรที่สองได้เลขศูนย์สูตรที่สามได้เลขเก้า ก็คิดง่ายๆว่าเลขเก้ากับเลขศูนย์จะมาเฉพาะหลักสิบ ไม่บนก็ล่างมาดูว่าเข้าทางไหนนะครับออกเก้าศูนย์เจ็ด เก้าเก้านะครับเลขเก้านะครับมันเข้าที่หลักสิบล่าง นี่นะครับถึงแม้มันจะออกหลักหน่วย ก็ไม่นับนะครับเราต้องการแค่หลักสิบ เท่านั้นส่วนเลขศูนย์ อยู่ที่หลักสิบบนนะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่ มันก็ง่ายนะถ้าเราถ้าท่านใดกำลังมองหาหลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับ งวดถัดมานะครับก็เข้าทั้งสามสูตรนะครับ งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ดสูตรที่สองได้เลขศูนย์สูตรที่สามได้เลขศูนย์ อ่างวดนี้ ต้องดูว่าเลขเจ็ดจะเข้าสิบบนหรือเลขศูนย์จะเข้าสิบบนหรือสิบล่างมาดูนะครับออกเก้าศูนย์หก เจ็ดหนึ่งเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดนี่เข้าหลักสิบล่าง มันก็อยู่แค่สองหลักเท่านั้นแหละครับไม่บนก็ล่างนะครับส่วนเลขศูนย์อยู่ที่สิบบนนะครับ ก็ถูกทั้งสองสูตรแค่เรารู้ว่าหลักสิบมันจะออกตัวไหนนี่ก็มีโอกาสถูกเยอะนะครับ ลงให้สามสูตรมันก็ต้องต้องมีติดบ้างไม่น่าจะหลุดหมดนะครับงวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้หก หนึ่งหนึ่งนะครับดังนั้นหลักสิบบนหลักสิบล่างงวดถัดมามันจะต้องมีหกมีหนึ่งนะครับมาดูว่าเข้าทางไหนนะครับ ออกศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ห้านะครับเลขหกสูตรที่หนึ่งมาเข้าหลักสิบล่างนะครับมาเข้าที่หลักสิบล่าง ถูกไปสูตรแรกส่วนเลขหนึ่งที่เหมือนกันสองสูตรเข้าที่สิบบนนะครับเข้าที่สิบบน ก็ถูกอีกนะครับ มันง่ายง่ายง่ายเยอะเลยนะครับถ้าถ้าสูตรมันเดิน สำหรับขาลูดนี่ผมว่าน่าจะถูกใจนะครับ คุณก็แค่ลูดหกลูดหนึ่ง ในหลักสิบ ทั้งบนทั้งล่างถูกแน่นอนนะครับงวดถัดมา คำนวณได้เก้ากับศูนย์นะครับ ออกเก้าศูนย์สาม เก้าเก้านะครับเลขเก้าในสูตรที่หนึ่งเข้าที่หลักสิบล่างใช่ไหมครับ ส่วนเลขศูนย์ทั้งสองสูตรเข้าที่สิบบน เป๊ะเลยนะครับ ก็เข้าทั้งสามสูตรนะครับก็ถือว่า เข้าดีมีตัวเดียวเท่านั้น งวดถัดมาทั้งสามสูตรคำนวณได้เลขเจ็ดนะครับงวดนี้ท่านผู้ชม ก็ ต้อง รูดเจ็ดนะครับรูดเจ็ดทั้งสิบบน ทั้งสิบล่างเพราะเราไม่รู้มันจะมาทางไหนนะบางครั้งก็เข้าบนบางครั้งก็มาล่างดังนั้นก็รูดทั้งสองทางเลยนะครับ มาดูว่ามันเข้าทางไหนนะครับมันออกสองเจ็ดสองศูนย์เก้านะครับเจ็ด มาที่สิบบนนะถูกต้องนะครับ ถ้ามันมานี่ยังไงก็ต้องถูกนะครับผม ตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรทั้งสามสูตรคำนวณได้เลขสามเหมือนกันนะครับดังนั้นเลขสามมันจะต้องมาหลักสิบนะครับผม จะเป็นสิบบนหรือสิบล่างแค่นั้นเอง ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสองสามศูนย์นะครับงวดนี้เข้าล่างนะครับ เลขสามมาที่สิบล่างนะครับ ก็เอาอย่างที่ผมบอกนะครับผมรูดสาม สิบบนแล้วก็รูดสามรูดสามสิบล่าง ยังไงมันก็ต้องโดนสักตัวนะครับไม่โดนบนก็ต้องโดนล่างนะครับเข้าสิบล่าง งวดถัดมานะครับคืองวดล่าสุดสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์สูตรที่สองกับที่สูตรที่สามได้เลขหนึ่งเหมือนกันดังนั้นศูนย์กับหนึ่งจะอยู่ที่สิบบนหรือสิบล่างมาดูผลรางวัลที่ออกนะครับ หกศูนย์ห้าหนึ่งหก เลขศูนย์ในสูตรที่หนึ่ง เลขศูนย์เข้าที่สิบบนนะครับถูกไปอันตัวแรกนะครับส่วนเลขหนึ่งกับ ส่วนเลขหนึ่งทั้งสองสูตรมันเข้าที่สิบล่างนะครับ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างใครรูดศูนย์รูดหนึ่ง ทั้งสิบบนสิบล่างรับทรัพย์เต็มๆนะครับรับทรัพย์เต็มๆเลยนะครับ แล้วทางงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับ ถ้าสูตรที่ผมเลือกมาทั้งสามสูตรแล้วบังเอิญมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง อืมรับรองนะครับ สมาชิกนี่ไหมได้เฮแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวทางงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมว่าทั้งสามสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นเลขสองมาบวกร้อยบนเลขหกบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง สี่บวกสี่ได้แปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกสี่คงที่นะครับ สองบวกหกได้แปด แปด แปด แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ ยี่สิบเจ็ด ตัวแรกได้เลขเจ็ด ท่านผู้ชมว่าเจ็ดมันจะมาสิบบนหรือจะมาสิบล่าง สูตรผมลงให้ไปเรียบร้อยแล้วไปย้อนดูนะครับ เจ็ดนะเป็นเลขเด่นอาจจะมาสิบบนหรืออาจจะมาสิบล่างก็ได้ อามาดูสูตรที่สองก่อนนะครับว่าได้เลขอะไร สูตรที่สองนะครับ ใช้หลักหน่วยบนมาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้ง สาม แปด ยี่สิบสี่ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหกบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่งและบวกเก้าคงที่นะครับ ห้าบวกยี่สิบสี่นะครับก็ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหกได้สามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้าก็เป็นสี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าได้เลขห้า สูตรที่สองได้เลขห้านะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าเลขห้าตัวนี้จะมาสิบบนหรือจะมาสิบล่างนะครับ สูตรก็ลงให้ดูแล้วนะครับ ไปไปเทียบดูได้ มาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่สามนะครับ สูตรสุดท้ายในสูตรที่สามใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนเลขเก้าบวกกันสองครั้ง เก้า เก้า สิบแปด บวกหลักพันสองครั้ง สองบวกสองได้สี่ บวกหลักหน่วยล่างเลขหก บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองเลขเก้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่งและบวกแปดคงที่นะครับ สิบแปดบวกสี่นะครับได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหก ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับ บวกเก้า สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหนึ่ง สามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปด สี่สิบหกนะครับ สี่สิบหกได้เลขหก สูตรสุดท้ายได้เลขหก อ้าวก็ครบทั้งสามสูตรเป็นที่เรียบร้อยนะตัวเลขก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องรอดูในวันที่สิบหกว่าสามตัวนี้จะมีติดในหลักสิบบนหรือหลักสิบล่างหรือไม่ ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมสมาชิกก็จะได้โชคดีมีตังค์ไว้ใช้นะครับ หวังว่าสูตรทั้งสามสูตรก็น่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ยังจะมีสูตรใหม่อีกหลายสูตรนะครับผมที่ผมเตรียมไว้นะครับ ถึงแม้ไม่ได้เจอกันหนึ่งวัน แต่สูตรก็มีแต่สูตรเด็ดๆที่จะลงให้นะครับ ชอบแนวทางสูตรคำนวณ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมเอาไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลในคลิปใหม่ๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ